เออนะครับบ่ได้
เออพอแล้วพอแล้ว
มา
ฮะ
แต่งขันหามาถูกต้อง
ถามแล้วลูกหลานบ่รู้
ฮะ
เอาขันหาขันแปดได้พร้อม
บ่ กูบ่ถูกหรอก
แม่แม่เด้อ บางเทื่อลูกหลานมันเขาบ่จักกับผ้าเขาจะตัวสิเฮ็ดจังไดเนาะ
เออบ่
กินนะ
ยามเพิ่นบ่ให้มึงอย่ามาถามกูนะ ฮะ
แม่นแม่นถูกต้อง
มึงเข้าใจบ่วะ
แม่นเข้าใจแหละลูกหลานแห่งเข้าใจแหละ
ฮะ มา
บ่มันมีผู้คุ้มเอาบ่เอามันโลด
มึงอย่าคุ้มกูนะ
เขามีผู้เขามาคุ้มนะ
ยามกูปล่อยเนี่ย
ผู้ใดไปบังคับเอา
ยามกูปล่อยเนี่ยกูปล่อยโลด
บ่ติดบ่
แม่นเขา
ให้ถือปั๊บ
เอา นะ ถ้ามีผู้บังคับจัดการมันโลด
ยามกูบ่ปล่อยเนี่ย
โอ้เอา โอ้ ปู
ชูอย่ายัน
ลูกหลานคารวะได้พาลูกพาหลานมวนได้มื้อนี้
ฮะ มึงจะมาให้หยัง
อันนี้ นี่
เอาให้เนาะ
ปูอยากได้หยัง
เอาให้เลยเนาะ บ่ได้ได้บ่แม่นได้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่แม่นดอก
เอาตัวไหนสนะ
ลูกหลานคารวะ
จะเอาตัวไหนขันหาขัน
ฮะ
แปดแปดมาอีก
แปด
ไม่มึงสิเอาตะเคียนมาบ่
บ่ดอกไม้
ดอกไม้ก็มีอยู่เด้อยากได้หยัง
ดอกขาว ดอกขาวจีจุงวันงาม
เบิ่งแน่ตา
โอ้ยได้หนอตาเนี่ย
เออ
บ่ได้เท่าได้กูนุ่นเอาแล้วเอาแล้วเพิ่นรับแล้วบัดนี้
ใส่แว่นตาอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่ปูเพิ่น
เห็นอยู่บ่ดอกไม้งาม
เท่าบ้า
น่ะ
เจ้าไปเห็นดอกไม้
บ่พอกะแม่นอยู่เด้อเพิ่นว่าซุมเฮาน่ะเฮ็ดหยังอย่าเฮ็ดข้ามประเพณี
ถามจะเลข
อย่าปากอย่าเว้าหลายบางเทื่อน่ะ บ่แม่นข่อยบ่เว้าดอกข่อย
ก็มา
ลูกศิษย์เพิ่นนั่นน่ะเพิ่นก็เพิ่นน่ะ
เพิ่นบ่ให้ขอเลขนะเพิ่น
ไว้
ยามกูให้ทุกคือบ่ซื้อแล้วว่ะ เห็นบ่คือว่าไปขอเลขมันก็ออกไปเลข
มาเด้อสิม่วนแหละเด้อ นี่น่ะข่อยบ่มานำเด้อ
ว่าโอ้ย บอกโอ้ยตายบอก คือกันว่าอย่าไปเฮ็ดให้ปูอยากอายเขาโอ้ยไปพาเขาม้วนมานี่
ไอ้หยังบ่
ม้วนเต็มที่มานี่
กูเฮ็ดหยัง
บ่ได้ว่าบ่เฮ็ดหยังแล้ว
เด้แล้วฮะ
บ่ได้